ต่อไปนะคะคำศัพท์ชุดที่ 2 ของเราก็คืออะไรคะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย โรงอาหารหรือว่าที่ทานอาหารของเรานั่นเองนะคะ เรียก cafeteria cafeteria หรืออีกคำหนึ่งเรียกว่า canteen ก็ได้ แต่คำนี้เรียกว่า cafeteria นะคะ ก็คือห้องอาหารหรือโรงอาหารในโรงเรียนเรานั่นเองนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งอะไรนี่ สนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นเรียกว่าอะไรคะ playground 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 ก็คือสนามเด็กเล่น ต่อไปอันนี้อะไรคะกำลังขมักเขม้นเลยเหมือนพวกเราเลยทำอะไรคะทำการบ้านทำการบ้านเรียกว่า do homework do homework ทำการบ้านนะคะ homework หมายถึงการบ้าน do ก็คือทำ do homework ทำการบ้าน พอทำการบ้านเสร็จทำไง ง่วงนอนและดึกแล้ว go to bed go to bed หมายถึงเข้านอนนะคะ go to bed ทีนี้มาดู อันนี้นะคะเกี่ยวกับอะไรในตอนไหนเนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้น ตอนเช้าใช่ไหมคะ In the morning in the morning ก็คือในตอนเช้าเวลาเราสังเกตคำง่ายๆอ่ะต่อไปช่วงบ่ายพระอาทิตย์แจ่มๆเลย เรียกว่าอะไรคะ In the afternoon in the afternoon ตัวเนี้ยถ้าสมมุติขึ้นต้นด้วยตัวสระคำนี้จาก the จะอ่านเป็น the นะคะ in the afternoon แปลว่าตอนบ่าย โอเค อ่ะ ต่อไปอีกสองคำ อันนี้อะไรคะ ตกเย็นแล้วนกเริ่มกลับรังแล้ว In the evening in the evening ก็คือตอนไหนคะ evening ตอนเย็นนะคะ ส่วนคำสุดท้ายอะไรคะ นอนละ ดึกละ เรียกว่า at night at night at night ก็คือตอนกลางคืน โอเค อันนี้ไปฝึกอ่านเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฝึกอ่านฝึกท่องกันอีกรอบหนึ่งนะคะ